เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมซีรี่ย์เมคเกอร์ สตูดิโออีกแล้ววันนี้ ต่อจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้รู้วิธีการฆ่า Parasite แบบชาญฉลาดแล้วครับแต่ว่าเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วจากที่ผมตายเนี่ย ถังลาวาของผมได้ตกลาวาไปตอนที่ผมกำลังต่อสู้กับ Parasite เฮ้ยซึ่งนั่นหมายความว่าผมจะต้อง ครับถังใหม่และต่อจาก EP ต่อมาเนี่ยผมได้ไปนับดูแล้วผมฆ่า Parasite ไปทั้งหมด 24 ตัว กับได้ Parasite 2 มา 2 อันซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากมาได้เกือบครึ่งทางแล้วอะ โอ้ ก็ เมื่อกี้ผมเดทเลย แล้ววันนี้ผมก็จะทำการจัดการ Parasite ผมจะพยายามฆ่าให้ เยอะที่สุดจนถึงให้ครบ 50 ตัว อุ้ย ว้าวว้าวว้าว what's that อ๋อเห็นละ โอ้ยตัวบินก็มา อะไรก็มา ตรงนี้คงไม่ไหวมั้งสู้ตรงเนี้ย โอ้ย ใช้อะไรดี ต้องจำเป็นต้องใช้ Parasite Bow ป่าวะ เดี๋ยวนะแล้ว Parasite Bow เราหายไปไหน โอ้ โหเดี๋ยวก่อนหาอาวุธอยู่ Parasite ปูหายคุณผู้ชม เว้ยแล้วไง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไงเจ้าน้องหมา ไม่มีแล้ว Let's go let's fight กับไอ้พวก อ้าวมีคนติดน้ำ อ๋ออะไร อะไร ยิงใต้น้ำ ถอยก่อน แถมตัวนี้ด้วย แถมตัวนี้ด้วย อย่าเข้ามา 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 ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ย ขโมย มาดิ ไม่แท็ก damage ทำได้แค่นี้เองเหรอวะ หรือแปลว่าเพราะว่าผมย่อ damage มันก็เลยน้อยลงอะไรประมาณนี้อ่ะ แถมตัวนี้ด้วยทันที รู้แหละใครเอาไม้อันที่5ไปนี่เอง โอ้2ตัวเหรอ รู้สึก สวัสดี แก ชา เข้า ปีนหา ที่สักงั้นเราจะเป็นสายไฟเสีย อุ้ยอุ้ยแมงมุมเกี่ยวอะไรนี่มันนอนcreeper ดักหน้าแน่ ดิมันไม่วิ่งให้อ่ะว้า โลลืมใส่ด้วย มานี่เท่านั้น มานี่ เกิดอะไรวะ มานี่อาจจะได้นี่มานี่ ทำทั้งหมดเลยดีกว่า นี่ได้ Parasite pickaxe มา ถือว่าดี EP หน้าถ้าให้ผมเดาอาจจะเป็น EP สุดท้าย ผมฆ่าไปเยอะ โอเค ตอนนี้ผมขอชุดเกราะเพชรสักชุดเกราะหนึ่ง เปม นี่เราได้เหล็กมาเยอะมาก โอเคหมดเวลาของนายแล้วชุดเกราะ เหล็กเอ๋ย โอเค นี่ โคตรเท่เพชรกับเหล็กคู่กัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้ว EP หน้าก็อาจจะเป็น EP สุดท้าย แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าผมฆ่าไปเท่าไหร่แล้วใน EP นี้และ EP หน้าผมจะฆ่าหมดหรือเปล่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก็เราก็ได้มาเกินครึ่งทางแล้วเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย